ครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ <laughs> อยู่กับสาวๆนะครับ สาวโมเบลเจอเพื่อนนะครับ เจอแม่ขันแล้วก็องอิงแล้วก็ สาวสวยบุญเพิ่ม <laughs>
มาไม่ขี้นี่ เย็นขี้นี่ล้นเลยเหรอดิ
ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้ว <laughs> คุณอะโอ้ย ให้ห้องใส่กันนะ
บ้านอยู่ใกล้กันแต่ว่าบ่ได้พ้อกันจักเทื่อ
<laughs> คุณอะ คุณอะ ไปกันเลยครับสองสาว อยู่กับสองสาวนะครับ อยู่กับบุญเพิ่ม <laughs> โอ้ย เมื่อการมาลงอาบน้ำอีก ไปเลยครับสองสาว พระอู้พระพระ <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้ว พระโอ้ขนาดบ้านอยู่ติดกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจอกัน <laughs> โอ้ทางนี้เยี่ยวแตกเลยนะครับ เดี๋ยวเองดอก โอ้ต่างคนต่างเยี่ยวนะครับ นานๆทีเจอกัน เอาแล้วนะครับสองสาวดาวยั่วนะครับสองสาวดาวยั่ว
ตกใจ
<laughs> คนอะโอ้ย น้ำบ่หิวแล้วบัดตอนนี้ ถึกอกถึกใจเลยนะครับ พูดบ่อยากกินอะไรกินเอากินเอาเพิ่น
ว่าแล้ว ได้ยอม
สองสาวนะครับอยู่ด้วยกันหันตูดให้กันแล้วบัดนี้เก็บภาพนะครับ เก็บบรรยากาศ <laughs>
แรกกับ ได้มี ความเจอมา ขออภัยติดตามด้วยนะคะก็คือค่ะเอ้ามันไม่มี
นะสีดากบนเพิ่มนะครับบัดนี้
ใครทำก็ไม่รู้
ว่าแล้วครับ <laughs> สีแล้วมองสี
ไม่เอาค่ะให้ความรู้สึกว่า
เวลาเราน้ำถึงสีกันแล้วบัดนี้ สายสีนะ
แต่ว่าแตงกวายังอยากให้เดินเป็นเพื่อนถ่าย
สีเพื่อนแล้วนะครับโมเบล
โอ้ย
โอ้ยมืด มืดตึบนะครับ
สงสัยต้องถือกล้องแล้ว
บึ๊บบึ๊บ มามุดลงมุด มุดลงฮึบ ฮึบแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบน้ำมัน มีสีเขาทันแล้ว <laughs> ไม่ได้ <laughs> สีแล้ว เอาเลยครับเอาเลยครับโมเบลวันนี้ปล่อยนะครับ พอควันของเราปล่อยโมเบลนะครับ อยู่กับบุญเพิ่ม สองสาวนะครับสองสาว โอ้ยมวนหลายนะครับสองสาวสำหรับคลิปนี้นะครับพวกคนไว้จบไปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ รักแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆนะครับวันนี้พาโมเบลมาอาบน้ำนะครับ กับบุญเพิ่มสองสาว นะครับเออมวนหลายนะครับ วันนี้ไม่ได้ขี่คอนะครับ ลงน้ำเพราะควัน